นะครับเรามาจอดรถที่ตึกหมอมีนะครับแล้วเราก็กำลังจะขึ้นรถ
แล้วไหนบอกมีอ่ะ
ตุ๊กตุ๊กไปเลยไปเลยครับไปเด็กๆถามก่อนว่าเท่าไหร่ไปบรรทัดทอง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทานอาหาร
อะไรก็ได้
คนมันโซทำอะไรก็ได้ เราจะ นั่งตุ๊กตุ๊กไปบรรทัดทองไปหาของอร่อยย่านบรรทัดทองมัมมัมกันนะครับ อ้าวคันนี้หลับอยู่ครับลองถามพี่คันข้างหลังอ่ะ ไปเลย ครับ ครับ
80
ไปครับขึ้นเลย ไปขึ้นเลยครับ
ไปร้านไหน
ไปร้านเดี๋ยวไปดูเอาดับหน้าครับหลายร้านเลยครับ
เด็กไปนั่งตรงโน้น
ขึ้นเลย
คุณยายคนหนึ่งไหม
ขอเบลนะครับ
ขอไม่วิ่งหน่อย นะครับ ไม่น่าดูอ่ะ
หน้าปิวหน้าสั่นเลย สนุกไหมลูก วันนี้เราพาเด็กๆมานั่งตุ๊กๆครั้งแรกนะครับหน้าสั่นเลยครับ เราจะไปไหนกันครับทุกคน
หาดูมาค่ะ
เราจะไปบ้านไหนบ้านอะไรบ้านทัดอะไร เราไปบรรทัดทอง
มาดูดิวิ่งเลยดูมาค่ะ
โอเค ครับเดี๋ยวเราไปทานน้ำเต้าหู้กันก่อนนะครับเรามาถึงบรรทัดทองแล้วเดี๋ยวทานน้ำเต้าหู้แล้วเดี๋ยวมาม่าอยากไปทานร้านสุกี้มิชลินนะ แต่ว่าตอนนี้ร้านเขายังไม่เปิดนะเปิด 3:30 น.นะคะไปหาน้ำเต้าหู้ทานกันก่อน ร้านนี้ชื่อร้านน้ำเต้าหู้เราเคยทานแล้วที่เยาวราชนะคะ วันนี้เรามาลองสาขาตรงบรรทัดทองบ้างนะ เอกลักษณ์ของร้านนี้เขาก็จะเพ้นที่กำแพงนะคะเด็กๆ เขาจะเพ้นอย่างนี้โอ้วันนี้เขาทาสีมีกลิ่นสีนิดนึง นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นั่งสบายๆก่อนนะเพ้นกำแพงสวยมากเลยนะคะไฟเตอร์นั่งดูเมนูลูก นั่งเลยลูกขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาวาดรูปกำแพงไม่มีอะไร
โอ้โห มาดูเมนูกันนะคะ น้ำเต้าหู้โอ้โหมีหลายอย่างมาก
มาขอกูรอเครื่องนึงได้ไหม
ได้เดี๋ยวมาสั่งกันครับแล้วนะคะสั่ง น้ำเต้าหู้ไปนะคะระวังร้อนนะลูกพี่เตอร์ระวังนะ น่าทานมากๆเลยนะครับ ค่ะ นี่คุณยายทานอะไรคะ ทานร้อนป๊าป๊าทานอันไหนคะ ของป๊าป๊าโอ้โห ของหม่าม้า พี่ไฟเตอร์น้องอาเธอร์นะคะน้ำเต้าหู้เย็นกับน้ำมันผึ้งมะนาวนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะเขาก็จะขายปาท่องโก๋นะคะเด็กๆเด็กมาทานปาท่องโก๋ซาลาเปาได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหน้านะคะเขาจะให้เรามาสั่งอาหารตรงนี้นะ แล้วก็ คิดเงินแล้วก็ไปนั่งรอนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็มีนู่นมีเป็นเครื่องด้วยใครชอบทานน้ำแข็งนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะนั่งสบายๆวันนี้มาม่ามาเร็วนะคะ คนก็เลยยังน้อยอยู่ นะคะเขาจะเพ้นท์กำแพงสวยๆเราจะรู้เลยว่าเอ้ยร้านนี้เองที่อยู่ตรงเยาวราชนะคะ วันนี้มาม่ามาทานสาขาบรรทัดทองนะคะเด็กๆ ครับ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อาหารนะคะ เราจะเดินทางไปที่ร้านเอลวิสบรรทัดทองสุกี้นะคะเราจะไปทานสุกี้กัน ค่ะร้านนี้เขาก็จะมีสุกี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วซีฟู้ดนะคะ เขาบอกว่าเป็นมิชลินด้วยนะคะ เปิด 3:30 นนะคะทุกคนแค่ 3:30 นคนก็จะเต็มร้านแล้วนะคะ
อยากกินร้านนี้
ไปลองดูเลยไปเลยครับเดินไปซื้ออะไรมากินไฟเตอร์ขอดูหน่อยครับโอ้โห แบ่งน้องแบ่งน้องลูกแบ่งน้อง
จะว่าหรือว่าจะบ่น
จะว่าหรือว่าจะบ่น
ระวังหกลูกเดี๋ยวหก
เดินไปกับคุณยายแป๊บหนึ่งได้ไอศครีมมาเลยนะครับระหว่างรออาหารเย็นขึ้นไหมคะ
น้ำตรงนี้มันจะหก
เย็นขึ้นไหมคะ เย็นสบายใจนะคะโอเค เดี๋ยวรออาหารครับสดชื่นสดชื่น อันนี้เป็นสุกี้หมูนะครับ อันนี้เป็น คั่วไก่นะครับ เราสั่งคั่วไก่มาสอง
ท้องจะหลุดแล้ว
นะ
ดีนะ
โอ้คั่วไก่มิชลินพีเตอร์
อยากอะไรนะลูก
ใส่ไข่ด้วยเหรอ
ใส่ทุกอย่างเอานี้ใส่มา
ไอ้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือไก่ครับคั่วไก่มิชลินครับ
ตักอร่อยกว่าลูก เพราะมันจะละลายแล้ว
ดูนะครับโอ้ ฟ้าคำใหญ่เลยเหรอ
ลอง
ฟ้าใหญ่ไปเดี๋ยวติดคอ เหรอคีบแค่นี้เป็นไงป้า อร่อยอันนี้เป็นขนมผักกาดนะครับ
อย่าเสียงดังนะลูกนะ
จะมาชิมขนมผักกาดกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดของเด็กครับ
พี่เตอร์กัดไปเลยกรอบๆกัดไปเลยลูก
เดี๋ยวมาชิมกันครับ หอยเชลล์ทรงเครื่องนะครับ ทานกับน้ำจิ้มอันนี้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
โอ้โหอาเตอร์อร่อยใหญ่เลย
มาจะเปิดให้ดู
มากุ้งใส่ปากเลย
เป็นแบบนี้นะคะ
เพื่อให้กี่คะแนน
ประมาณนี้นะ
<laughs> ให้กี่คะแนนลูกร้านเนี้ย
10ได้ป่ะ
มันก็ให้กี่คะแนนลูก
10 คะแนนเต็ม
ก็ให้กี่คะแนน
อะไรติดแก้มค่ะ
เลือกกินเลย
0เต็ม0
แสดงว่าได้คะแนนเต็ม10เต็ม10นะ
ไม่ใช่0กับ0
0กับ0เป็นเท่าไหร่
0เต็ม0แปลว่าน้อยมากที่สุด
โอ้โห วันนี้น้องอาเธอร์มาร้านหนึ่งนมนัวนะครับไปเลยลูกเข้าไป ไปเลยครับร้านนี้อยู่บรรทัดทองนะครับ
ถ้ามันมืดล่ะ
ฮะ ไม่มืดหรอกลูก ร้านขายดีมากเลยนะครับ ดูบรรยากาศในร้านนะครับ
เร็วๆได้ไง
นี่ร้านเพิ่งเปิดนะคะคนก็แน่นเลยอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวของเรา086นะคะคิวที่086ตอนนี้ได้นมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ ขนมปัง นะคะเป็นโชกุปังปิ้งแล้วก็มี dip 3 dip นะคะมาม่าสั่งชุดกลางไปกลับบ้าน2ชุดนะคะ เนี่ยถ้าใครมาบรรทัดทองนะคะตอนนี้ต้องมาหนึ่งนมนัวเลยนะเดี๋ยวมาม่าจะมารีวิวอีกทีนึงว่ารสชาติเป็นยังไงแต่คือจะบอกว่าหอมมากๆเลยนะคะ ร้านเขาคือแบบว่าอย่างนี้เลย คือแบบว่าน่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน เขาจะเสียบไม้ทานง่ายนะคะ เสียบกันไว้อย่างนี้เลย นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ วันนี้มาม่าก็มาจากชลบุรีเลยนะคะ นี่หนึ่งนมนัว เด็กน้อยนะคะรอทานแต่ว่าไม่มีที่นั่งนะเราต้องซื้อกลับนะคะ ครับ นี่คือบรรยากาศหนึ่งนมนัวนะคะที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยคนแน่นแบบแน่นมากๆนะคะ ฝนตก มาม่าก็ ทัวร์นะคะเส้นบรรทัดทอง ทานหลายๆร้านนะคะ บางร้านก็ซื้อกลับนะคะ อันนี้มาม่าก็จะพามาอีกร้านหนึ่งที่อยู่ติดกับร้านหนึ่งนมนัวก็จะเป็นครัวแม่เดือนก็จะมีขนมไทยนะคะ เอาขนมไทยเขาเยอะมากๆเลยทุกคน นี่เป็นเมนูขนมไทยขนมถ้วยโบราณนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ มีอาหารด้วยนะคะ มะม่วงอันนี้ขนมถ้วยนะ มีข้าวเหนียวมะม่วงนะ แล้วก็ด้านหน้าเขาก็จะมีเป็นข้าวเหนียวย่างข้าวเหนียวปิ้ง นะคะ ส่วนวันนี้คุณยายจะซื้อขนมหม้อแกง อันนี้นะเต็มเลย ของแบบว่าน่าทานมากๆเลยนะคะ
มา
อาหารขนมไทยเพียบเลย
ไป มาเพื่อ
พอเราซื้อแล้วเราคุณยายซื้ออะไรเพิ่มคะ
อ๋อซื้อข้าวเหนียวเปียกลำไยจ้ะ
โอ้ข้าวเหนียวเปียกลำไยลำไยทุ่มๆเลย เวลาคิดตังเราก็จะไปคิดตังตรงนู้นนะ เนี่ยโอ้ยแต่ร้านเขาทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยอ่ะ อยู่ลึกๆเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวมาม่าจะมารีวิวว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะไป้าย
บ้านลูกล้ออ่ะ
ยกล้อไม่ได้เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเด็กๆเป็นไงบ้างลูกบรรยากาศ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวจะบอกให้ลูกล้ออ่ะ
คุณยายเป็นไงคะคุณยาย
ลูกล้อ
ค่ะ
ขี่สองล้อพอนั่งขี่สามล้อ
ขี่สองล้อพอดีกิ้งพอดีน้องแค่เป็นไงคะ
บอกมาม่าเป็นไง
ก่อนจะกิ้งก็ต้องกิ้งมาก่อน
บอกเพื่อน
ก่อนจะซิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อน <laughs> สนุกสนานนะคะบรรทัดทองฝนตกนะคะเรามาพร้อมขนมโอ้โหหอบหิ้วบี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ครอบครัว